อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารนี่ค่ะ ร้านชื่อว่า The Chopstick ก็อยู่ระหว่าง sukhumvit สามสิบสี่ กับ สามสิบสองจ้ะเรามาคุยกับ Managing Director ด้วยกัน คุณอมรวันพาทานโบจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห อาหารมองลงไป เป็นอาหาร top of mind จานด่วนจานเด็ดล้วนแล้วแต่นำมาจากฮ่องกงทั้งสิ้น ฟังจากน้องโบเล่าจ้ะ
ค่ะ ร้าน The Chopstick ของเราเป็นแนวอาหารจีน street แนวฮ่องกงค่ะ คุณภาพระดับภัตตาคารแต่ราคามิตรภาพค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะ ข้าวปิดวิญญาณเราได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องคนเล็กกุ๊กเทวดาค่ะ เราใช้หมูอบน้ำผึ้งสูตรของทางร้านนะคะ
ค่ะ
เป็นหมูสันคอค่ะ top ด้วยไข่ไก่ออร์แกนิก และใช้ข้าวหอมต้นฤดูค่ะ จะมีน้ำจิ้มซอสบาร์บีคิวค่ะ น้ำจิ้มขิง แล้วก็น้ำจิ้มที่สามน้ำจิ้มเซี่ยงไฮ้
เมนูที่สองค่ะ
จะเป็นข้าว pork chop ทอดนะคะ
ค่ะ
เราใช้หมูทอดแล้วก็จะมีราดน้ำซอสแกงกะหรี่ค่ะ จะใช้น้ำซอสระดับ MasterChef ในการเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ
ลองไปจานที่สามสิ
เกาเหลาเนื้อตุ๋นรวมหม้อดินนะคะน้ำซุปเราเคี่ยวไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีกลิ่นหอมของเนื้อ
ค่ะ
แน่นอน จะมีเนื้อส่วนท้องนะคะ เอ็น แล้วก็เนื้อดอกดำเมนูเป่าฮื้อเจียนคะน้าฮ่องกงนะคะ
เมนูที่สี่
น้ำซอสจากทางร้านด้วยเป่าฮื้อคุณภาพเสิร์ฟเป็นตัวให้กับลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมใหญ่ๆให้ได้ลิ้มลองค่ะ เสิร์ฟกับคะน้าฮ่องกงค่ะ
สุดท้าย
บะหมี่สไตล์ฮ่องกงของเราเนี่ยที่เราเอามาเสิร์ฟเนี่ยก็คือเป็ดเราก็จะมีหมูอบน้ำผึ้งนะคะ นอกจากนั้นสามารถเลือก top ได้ตามใจจะมีหมูกรอบไก่ต้มสามสายพันธุ์เป่าฮื้อหรือว่าเนื้อตุ๋นค่ะ เราก็จะมีน้ำซุปกั่งก๊วยนะคะ เพราะฉะนั้นได้ความหอมกลมกล่อมแน่นอนค่ะบะหมี่ของเราเนี่ยก็ใช้บะหมี่นำเข้าจากฮ่องกงเช่นกัน ระดับภัตตาคารหรือว่าร้านมิชลินค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านที่สาขา sukhumvit เปิด สิบโมงปิดตีสองค่ะ
สาขาที่สองอยู่ในโรงแรมเอเชีย ทั้งสองสาขาเดินทางโดย บี ที เอส สะดวกมาก ๆ เลยนะคะ แต่สำหรับสาขาที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์อันนั้นเป็น Express นะคะหรีดต้องขอการันตีทั้งสามสาขาของ The Chopstick เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน The Chopstick ตั้งอยู่ที่ถนน sukhumvit ร้านอยู่ระหว่างซอย sukhumvit สามสิบสอง และ สามสิบสี่ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า ชื่อร้านว่า The Chopstick เพียงคุณก็ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนเท่านั้นจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับสาขา sukhumvit และสาขาโรงแรมเอเชีย เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ค่ะ ขอขอบคุณ เอ ไอ เอส ที่ช่วยโปรโมทร้าน The Chopstick นะคะ เชิญมาใช้ point กันที่ร้านของเราได้นะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ ติดตามข้อมูลดีๆนะคะ และโปรโมชั่นเลิศเลิศทั้งสิ้น ผ่านช่องทางของหรีดได้ขึ้นไว้ให้ อร่อยเลิศคุณหรีดนะจ๊ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ